มา เออ น่าสนใจเหมือนกัน พี่ประพาสถือหุ้นกลางหรือเล็ก วงเล็บนอกจากเซ็ตร้อย ประมาณกี่ % ของพอร์ต พอดีชอบหุ้นกลางเล็กที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่มีพื้นฐานดี
<chuckles>
จะได้นำมาปรับใช้ตามครับ
อ๋อ ก็ เอาว่าในพอร์ตเนี่ย ไม่มีเซ็ตร้อยไม่มีเซ็ตห้าสิบเลย <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวคำว่า
ไม่มีเลยก็
คำว่าหุ้นกลางเล็ก ที่ท่านนี้เขาถามเนี่ย
ก็คือหลัก
เขาบอกว่าไม่อยู่ในเซ็ตร้อยถือว่าเป็นกลางเล็กแล้ว แต่จริง ๆ มันมี definition ที่มันชัดเจนกว่านั้นใช่ไหมครับ?
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือ Market Cap ใช่ไหม
ก็หุ้นขนาด
ที่พี่เคยบอก
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ Market Cap ถ้าหลักกลางนะครับ เบิร์ดก็ประมาณหลักหมื่นล้าน เนี่ยขนาดขนาดกลางอ่ะ หมื่นล้าน สองสามหมื่นล้าน อะไรเงี้ย มันไซส์กลางนะครับ แต่ถ้าขนาดเล็กก็หลักพันล้านนะครับ ถ้า ซึ่ง ซึ่งในพอร์ตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งบางทีก็จะแบบขนาดจิ๋วก็มี จิ๋วก็คือหลักร้อยล้าน
โอ้โฮว่าก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
<laughs> ใช่ใช่
อืม
<coughs> ครับ
อืม
เพราะว่าเซ็ตร้อยก็ดี เพียงแต่ว่าคนก็จะรับรู้กันหมดอยู่แล้ว ใช่ไหม
อืม
ว่าเอ้ยมันก็ดีไงพื้นฐานที่ดีแข็งแรงดีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้พอคนส่วนใหญ่รู้เนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่างยากไง จริงไหม
อืม
เกิดช่องว่างของราคายากใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่มันอยู่นอกสายตาเนี่ยนะครับ จริงๆสิ่งที่น้องคิดก็ถูกต้องแล้วนะ หุ้นที่อยู่นอกสายตาแต่เราอะ
อืม
<coughs> โฟกัสเขา สอบข้อมูลเขาเนี่ย เราก็ได้ข้อมูลเยอะกว่าคนอื่น แล้วเราจะเห็นแกปช่องว่างว่าว่ามันผิดปกติ
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่อาจจะแบบ หนึ่งเข้าถึงข้อมูลยาก ยากกว่า เพราะว่าหุ้นใหญ่ๆก็ต้องยอมรับว่า เอ่อ นักวิเคราะห์ก็ cover ใช่ไหม การมีข้อมูลก็เยอะ ใช่ไหม เช่นมา มา Opp Day ทุกไตรมาสเลยสมมตินะ มันก็มีข้อมูลเยอะ
อืม
แต่หุ้นเล็กๆบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ ไม่ค่อยมีข้อมูล ต้องลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเองเนี่ยมันยากกว่า ที่
อืม
ยากที่นักลงทุนส่วนใหญ่จะทำได้อะ ใช่ไหม มันก็เป็นโอกาสของ วี ไอ นี่แหละนะ วี ไอ ก็ใช้จังหวะแบบนี้แหละ หาหุ้นที่ <coughs> นอกสายตานะ ถึงจะรวยได้อ่ะ แบบผลตอบแทนสูงๆ
หุ้นเล็กบางตัวพี่ หุ้นเล็กบางตัวพี่ประพาสเข้าไป เข้าไปแซะ เข้าไปแคะจนพาเขามาออก Opp Day ได้ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่
เออ แต่พอเขามาออก Opp Day ก็
ขอข้อมูลเลยนะ
ไม่ค่อยมีคนถาม <chuckles>
ใช่ ถามอยู่คนเดียวเลย <chuckles>
เออ
มา Opp Day ก็เนี่ยเออเนี่ย เงียบเลย ไม่มีใครถามมัน ผู้ ผู้บริหารน่ารักมากเลย
อืม
อุตส่าห์มาออก Opp Day พอมาปุ๊บก็ไม่มีคำถามเลย <chuckles>
<laughs>
พอเห็นผู้บริหารไม่มีคำถามปุ๊บแล้วก็เราก็แบบเอ้ย
อะไรนะ?
พี่ต้องพิมพ์ถามเข้าไปอ่ะ นึกออกปะ
เออทั้ง ๆที่พี่ก็รู้อยู่แล้ว
สรุปคนอยู่คนเดียวเลย
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม <chuckles>
ใช่ใช่ บางอันกูก็ ก็ถามมาแล้ว รู้มาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผู้หันน่ารักน่ารัก
เอ่อ แล้วมันเหมาะกับมือใหม่แค่ไหนยังไงครับ หุ้นขนาดกลาง ขนาดเล็ก หรือมีอะไรที่ควรระวังบ้าง
คือ
จริง ๆ ก็ไม่รู้คนถามเขาใหม่แค่ไหนนะ
ใช่แต่จริงๆพี่ว่า
อาจจะไม่ใหม่มากก็ได้
พี่ว่าก็ไม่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 น่าจะถึงใหม่กิ๊กหรอกนะ ฟังจากคำถามนะครับ คือพี่คิดว่า ถ้าพูดตรงๆคือก็ไม่ได้มีไม่คิดว่ามีข้อจำกัดอะไรนะเบิร์ต
อืม
เออหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย เพียงแต่ว่าถ้าเราสุดท้ายอะ วี ไอ มันมีแค่ประโยคเดียวอะ เราลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจอะ แล้วมองเห็นอนาคตอะ
อืม
เออคีย์มันอยู่แค่ตรงนี้ถ้าคุณเข้าใจจะหุ้นตัวใหญ่ตัวเล็กมันไม่เกี่ยวจริงไหม จะสภาพคล่องสูงสภาพคล่องต่ำไม่เกี่ยวสุดท้ายอยู่ที่ fundamental ว่าพื้นฐานกิจการน่ะมีอนาคตจริงไหมโตจริงไหม ถ้าดีจริงในอนาคตโตจริงในอนาคต จะเล็กใหญ่ก็ไม่สำคัญ
อืม อืม
ในคำตอบก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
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 ก็ ก็แนะนำใช่ไหม สำหรับมือใหม่ที่แบบอยาก
ได้
พอร์ตโตเร็ว ๆ หน่อยก็
ใช่ได้ได้เพียงแต่ว่า
เน้นขนาดกลางขนาดเล็ก
เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจจริงๆไง
อืม
คุณต้องเข้าใจว่าซื้อแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้รอดวงนะ คุณซื้อเนี่ยคุณรู้ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่จริงๆก่อนซื้อ ไม่ได้ซื้อแล้วนั่งสวดมนต์ว่าแบบเฮ้ยขอให้มันขึ้นไม่ใช่ นักลงทุนคือคุณจะลงทุนอะไรก็ตามอ่ะคุณรู้ผลตอบแทนที่ที่จะลงที่จะได้อ่ะก่อนลงทุนอ่ะ ถูกต้องไหมจะซื้อที่ดิน
อืม
เนี่ยมีราคาข้อดีของของที่ดินคืออะไรมันมีราคาอ้างอิง ใช่ไหม
อืม
มีราคาของเขาเรียกราคาประเมินอ่ะของภาครัฐ
อืม
มันเป็นราคาอ้างอิง มันเลยแบบมันเลยง่ายง่ายกว่าใช้คำนี้ง่ายกว่า
อืม
แต่หุ้นมันไม่มีราคาอ้างอิงแบบนั้น รัฐบาลไม่ได้ประกาศว่าเอ้ยบริษัทนี้คุณมีราคาเหมาะสมเท่านี้มันไม่มีตรงนั้น มันเลยยากตรงนี้ ที่เราต้องหาเอาเอง
อืม แต่ แต่ข้อหนึ่งที่ผม ตกผลึกได้จาก ที่คุยกับพี่ประพาสแล้วลงทุน ในศาสตร์ของพี่ประพาส สองสาม ปีเนี่ย อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ขนาดกลางขนาดเล็ก ถ้าเราแบบทำการบ้านแล้วไม่มีนักวิเคราะห์พูดถึงเลยเนี่ย คือไม่ได้แปลว่าเราผิดนะ
จะดี ถูกต้อง
<chuckles> เออ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้ราคาหุ้นน่ะ มัน crash
ไม่ไปไหนสักที
มัน crash ลงมา มันมีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ปะเมื่อเมื่อเมื่อสิงหาปีที่แล้วอ่ะพอประกาศงบไตรมาสสองปุ๊บราคาหุ้นลง
อา ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราผิด
อืม
แต่แปลว่าคนอื่นผิด
อืม
จำได้ปะตอนนั้นที่เราลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยโหเราซื้อกันเพลินเลยอ่ะ
อือ ๆ
แล้วตอนนี้ขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ไอ้ ไอ้ตัวที่เราไป Company Visit ใช่เปล่า?
ใช่
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ซื้อ <chuckles> ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อ ตอนนั้นตังค์หมด แล้วก็ <chuckles> ก็เลย เออ
โอเค <coughs> เนี่ยตอนนั้นคือเนี่ยคือคือเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยที่เบิร์ดพูดเมื่อกี้ว่า เราต้องมั่นใจข้อมูลที่เรามีอ่ะ
อืม
มันต้องถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่มโนนะ <laughs> ไม่ใช่นะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่อ่ะคิดผิดได้
อืม
นี่แหละคือความแตกต่างนี่คือ gap ไง gap ของข้อมูล ไม่ใช่ gap ของความรู้นะ เป็น gap ของข้อมูล ว่าข้อมูลได้รับไม่เท่ากันเห็นปะพอข้อมูลได้รับไม่เท่ากัน action ต่างกันจริงปะงบออกมาเนี่ยบอกเลยว่างบออกมาเนี่ยมันแย่กว่ามาก
อืม
ปกติเนี่ยกำไรไตรมาสละสิบล้าน เหลือกำไรไตรมาสละล้านเดียว หรือไตรล้านล้านเดียวอ่ะนักลงทุนก็ตกใจเทขายหุ้น ราคาลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้เหตุผลนะว่าเหตุผลจริงมันคืออะไรอ่ะเราก็ไม่ตกใจ
อืม มันเป็น มันเป็นเหตุผลที่ดีด้วยซ้ำไป ใช่ไหมครับ
เหตุผลที่ดีใช่ใช่
เออ
อันนี้ผลที่ดีด้วย ก็เลยอย่างเงี้ยก็ซื้ออย่างเดียว เห็นไหมว่า
ซึ่งน่า น่าสนใจตรง อา ๆ พี่ก่อน
ไม่คือจะจะชี้ให้เห็นว่า คือการแข่งการลงทุนในในตลาดหุ้นไทยมันเป็นแบบเนี้ย มันมีแก๊ปของข้อมูลอยู่ ทุกคนไม่สามารถมีข้อมูลเดียวกันได้อะเป็นไปไม่ได้
อืม เลยที่ผมเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกกับตา ก็คือนี่เลยอะ แบบ นักลงทุนแบบ Big Name เลยอะ พูดถึงหุ้นตัวนี้แล้วแบบ คือไม่ได้รู้ข้อมูลเชิงลึกอะ <chuckles>
อืม ใช่ใช่
เออ แล้วก็ แล้วก็คาดการณ์แบบ ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเลยอะนะครับ
ใช่ใช่
เอออันนี้
ใช่
อันนี้ก็เห็นกับตาครั้งแรกจริง ๆ
ใช่ <coughs> ซึ่งจะบอกว่าเคสแบบเนี้ย ถ้าเป็นนักลงทุนจริงอ่ะมันเห็นมานานแล้วใช่ป่ะถ้าแบบที่เราบอกว่าทำการบ้านหนักๆอ่ะมันจะเห็นมานานแล้วอ่ะว่าเอ่อข้อมูลอ่ะเบิร์ตที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันมีทั้งข้อมูลที่มโนขึ้น
เออ อืม
ข้อมูลที่คาดการณ์โดยปราศจากข้อมูลก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ตลาดนี่หมายถึงแบบสื่อ อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ทุกสื่อเลย ทุกสื่อเลยดังนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> ปัญหาคือปัญหาคืออะไรรู้ป่ะปัญหาคือนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย เลือกของง่ายคือฟังใน YouTube อ่ะมันง่ายนะแต่อย่างที่บอกว่ามันมีประโยคนึงใครพูดจำไม่ได้แล้ว
อืม
<coughs> แต่พี่ชอบประโยคนี้มากเลยเขาบอกว่าข่าวทุกข่าวล้วนแล้วแต่ถูกบิดเบือนมาหมดแล้ว
อืม
เนี่ยข้อนี้สำคัญมาก คือมันไม่ใช่ fact เสมอไปเนี่ยหรอปะ
อืม
ไม่ใช่ fact เสมอไปมันอาจจะเป็น opinion ก็ได้ประมาณนี้ ปัญหาคือคนฟังแยกไม่ออกว่าเนี่ยคือ fact หรือ opinion
อืม
งั้น key คือนักลงทุน วี ไอ คือ key คือหา fact
อืม เคย เคยฟังคำคมเหมือนกัน เขาพูดภาษาอังกฤษนะประมาณว่าแบบ ถ้าเกิดว่าเราได้รับสื่ออะ คือ you are informed อะ คุณได้รับข้อมูลใช่เปล่า เอ๊ย ถ้า ถ้าคุณไม่ได้รับสื่อ แต่ แต่ถ้าเกิดคุณได้รับสื่ออะ you are misinformed <chuckles>
สบายแล้ว
เออ ถ้าคุณได้รับสื่อ เอ๊ย ถ้า ถ้าคุณแบบเข้าไม่ถึงสื่อ อะไรเงี้ย You are not informed ถ้าคุณได้รับสื่อ You are misinformed <chuckles> เออ ถูกบิดเบือน
อืมใช่มันถูกบิดเบือนหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยต้องต้องเข้าใจความจริงข้อนี้
อืม
นี่คือ fact เลย
อืม ไม่ ไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องหุ้นนะ บางทีแบบ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง แบบบางทีเราไปฟังแบบคนที่
ทุกเรื่อง
สื่อที่เราแบบนับถือชื่นชมมาตลอดชีวิตเลยนะ แต่พอเราศึกษาเรื่องนั้นลึก ๆ แล้วพอไปฟังเขาพูด โอ้โฮ เขาไม่ทำการบ้านเลยอะ
ใช่ใช่
เออ แล้ว แล้วเราจะฟังสื่อทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ fact เลย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เบิร์ตใช่
อืม
แล้วถ้าเราไปเห็นลึกๆนะเบื้องลึกนะจะรู้เลยว่า สื่อที่ขึ้นชื่อว่าน่าเชื่อถือระดับต้นๆของประเทศ
อืม
นำเสนอข่าวเนี่ยบางบางเนื้อหาข่าวเนี่ยไม่มีความจริงอยู่เลยก็มี
อืม อืม
ได้มาจากอินเทอร์เน็ต
เออ
แล้วก็มา นำเสนอเลยก็มีเยอะก็มีเยอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เช็คเลยไม่เช็คซอสไม่เช็คอะไรทั้งสิ้นว่าแบบ fact ไหมไม่เลยก็มีเยอะเนี่ย
อืม ไม่ไม่ใช่เป็นแบบเฉพาะบริษัทนะ
มัน
เป็นแบบที่บุคคลเลยก็เป็นนะ
ใช่
แบบสื่อแบบระดับประเทศที่เป็นบุคคลตัวเดี่ยว ๆอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ได้แบบทำงานเป็นทีมอะ ทำงานคนเดียวด้วยซ้ำเนี่ย
ใช่ ก็เป็น
ก็ ก็เป็น ก็เป็น อะฮะ
เป็นเยอะเป็นเยอะผู้สื่อข่าวอ่ะที่ จะสายไหนก็ตามนะสายหุ้นก็เยอะที่แบบไม่ได้ทำการบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะเยอะ
อืม
ดังนั้นไม่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะคือมันก็งานของเขาอะ ใช่ไหมงานเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคน พี อาร์ ไงเบิร์ตนึกออกปะเขาอาจจะมองว่าเขาแค่แบบรับ
อือ ๆ
รับสารมาแล้วก็ถ่ายทอดเป็นคน พี อาร์ ออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เขาจะมองว่างานเขาเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าในมุมมองของพี่ในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราก็มองว่าก็นั่นแหละคือโอกาส
อาๆ อา ๆ ครับ
นั่นแหละคือโอกาสที่ ที่การเข้าถึงข้อมูลแต่ละคนไม่เท่ากันมันเลยมีโอกาสที่เราสามารถทำผลตอบแทนได้สูงๆไง
อืม